إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการเพิ่มบุญลดบาปทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราพูดคุยกันถึงเนื้อหาสาระ เกี่ยวข้องกับมัสยิดนะบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสถานที่ ที่มีความยึดโยงเกี่ยวข้องกับผู้ศรัทธา นะดังนั้นถ้าเราบอกตัวเองว่าเราเป็นผู้ศรัทธาสถานที่ที่เราจะต้อง ขาดไม่ได้เลยนะครับให้เราไปให้บ่อยในรอบวันเลยนะพี่น้องนะ นะอย่างน้อยสักสองเวลาเนี่ยนะครับหรือสามเวลาเนี่ยผมเอาน้อยสุดแล้วนะ สองเวลาเนี่ย นะครับ ก็ถือว่า อ่าเป็นเรื่องที่ไม่เกินความสามารถนะเพราะว่าบางคนก็บอกอาจารย์ครับผมก็ต้องทำงานนะอาจารย์ จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยทำงานยังไงก็เริ่มหลังซุโบฮ์อยู่แล้วยกเว้นพนักงานที่เขาเก็บขยะเนี่ยบางทีเขาก็ต้องทำทั้งคืนนะว่ากันไป แต่ถามว่าคนทั่วไปเนี่ยนะใครจะเริ่มออกทำงานตั้งแต่ ตีสี่ล่ะมันก็มีน้อยส่วนใหญ่ก็เริ่มกันหกโมงตีห้าครึ่งถามว่าไปละหมาดที่มัสยิดซุโบฮ์น่ะทันไหมก็ทัน เออแต่แล้วก็ดีด้วยนะมันจะได้เป็นการเตรียมตัวให้พร้อม นะ แต่แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่า บางทีถ้าเราไม่ได้ใส่ใจมันก็เป็นเรื่องยาก นะ ถามว่าใครล่ะจะเลิกงาน สองทุ่มทุ่มหนึ่งก็อาจจะมีนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าปกติทั่วไปเนี่ยนะก่อนมักริบก็น่าจะถึงบ้านแล้ว ใช่ไหมก่อนมักริบอ่ะเนาะ เออ ดังนั้นแสดงว่าอิชาก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากหากว่าเราจะไปละหมาดที่มัสยิดอันนี้ฉันเผื่อเอาไว้กลางวัน ดูรีอาซัดบางทีอยู่ที่ทำงาน จะลงไปหาสุเหร่าบางทีก็เข้างานไม่ทันอันว่ากันไปก็ต้องมาที่ทำงาน แต่สำหรับคนที่ อยู่ที่บ้านอยู่แล้วและบ้านก็ไม่ได้ไกลจากมัสยิดเนี่ยอย่างน้อยมันก็ สามารถจะทำได้นะในโดยเฉพาะเวลาซุโบฮ์กับเวลาอิชาซึ่ง มันอยู่ในเวลาเช้ามืด นะและอีกเวลาหนึ่งก็คือเวลาก่อนที่เราจะเข้านอนละอันนี้พูดถึงคนที่นอนหลังอิชานะ บางคนบอกอาจารย์ฉันนอนตีหนึ่ง อันนั้นไกล <laughs> แล้วปัญหาก็จะมาเป็นเกิดขึ้นกับละหมาดของเราด้วยก็คือละหมาดในตอนเช้า นะละหมาดซุโบฮ์ของเรานั่นแหละ ต่อมาพี่น้อง การบูรณะซ่อมแซมมัสยิดเนี่ย หรือแม้กระทั่งการทำความสะอาดมัสยิดเนี่ย นะก็เป็นการบ่งบอกถึง ระดับอีหม่านของเราด้วย สมัยก่อนพี่น้องเขาเขาก็ไม่ได้มี มีตัวเสียแบบบ้านเรามีการจ้างอะนะ ก็ต้องยอมรับว่า เป็นภารกิจร่วมกัน ถ้าพี่น้องจำหะดีษบทหนึ่งได้ที่นบีเนี่ยไปละหมาดที่หลุมฝังศพ ของหญิงคนหนึ่ง นะ อันนี้เป็นผู้หญิงด้วยนะ เป็นผู้หญิงที่ เวียนมาแล้วก็มาทำความสะอาดที่มัสยิดนบีเป็นประจำเลย ทำความสะอาดมัสยิดนบี วันหนึ่งนบี ไม่เห็นนางคนเราเนี่ยเวลาเห็นหน้ากันทุกวันไม่เห็น ก็ถามถึงเป็นการแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใย นะนบีก็ถามถึงว่าผู้หญิงคนนี้ไปไหนซอฮาบะห์ก็ตอบมาท่านนบีบอกว่าผู้หญิงคนนี้เสียแล้วครับ อ้าวแล้วทำไมไม่มีใครมาบอกฉันล่ะ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เสียเวลาเย็น นะ แล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ก็ จัดแจงนะหรือเสียในเวลากลางคืนนั่นแหละนะซอฮาบะห์ก็จัดแจง แล้วก็ ฝังไปแล้ว นะบางคนบอกอาจารย์ถ้าเป็นบ้านเรามันต้องฝังตอนเช้าสิ จริงๆแล้วการฝังมัยยิตเนี่ยทำให้เร็วที่สุดนะถ้าทำกลางคืนได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะที่ผมทราบมาเนี่ยทางภาคใต้เนี่ย เออถ้าเกิดสมมุติตายช่วงบ่ายแก่ๆแล้วเนี่ยเย็นเขาก็ฝังได้หรือไม่กลางคืนก็ฝังได้ นะเคยเจอในมัสยิดที่กรุงเทพนี่แหละนะครับ ฝังหลังละหมาดอิชาก็มี อ่าก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมด้วยบางทีมันก็ไม่มันก็ไม่พร้อมเลยใครจะไปขุดหลุมกลางคืนใช่ไหม เออก็ต้องรอเช้าก็ว่ากันไป กำลังจะบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะ แม้ว่าจะไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรแต่เป็นคนที่ทำความสะอาดบ้านของอัลลอฮ์เนี่ยนบีไปละหมาดให้เลยนะครับแม้ว่าฝังไปแล้วนบีก็ไปยืนละหมาดที่หลุมฝังศพของนาง นะ แล้วนบีก็บอกว่ากูโบเนี่ย มันมืด นะหลังจากที่ดูนบีดูอานบีละหมาดแล้วเนี่ยกูโบก็จะ มีรัศมีสว่างไสว พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ดังนั้น เวลาที่มัสยิดเกิดการชำรุดเสียหายเนี่ย หรือต้องการที่จะพัฒนาขยายมัสยิดเนี่ย ถามว่าเป็นหน้าที่ใคร เราต้องไปหา เศรษฐีจากต่างประเทศไหม หรือต้องไปหาคนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เขามีตังมาสร้างไหม จริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ศรัทธา ทั้งหลายทุกคนนั่นแหละที่ต้องช่วยร่วมมือร่วมไม้ช่วยเหลือกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ตรัสเอาไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินนามายะมุรุมะซาญิดัลลอฮิมันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร วะอะกามัสศอลาตะวะอาตัซซะกาฮ์ วะลัมยัคชะอิลลัลลอฮ์ฟะอาซาอุลาอิกะอันยะกูนูมินมินัลมุฮตะดีน ในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่สิบแปด อัลลอฮ์บอกว่าอินนามายะมุรุมะซาญิดัลลอฮ์ แท้จริง ที่จะบูรณะมัสยิด นะมัสยิดอันนี้มัสยิดของอัลลอฮ์เนี่ย เป็นไงฮะมันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิร ก็คือผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และก็วันปรโลก วะอาวะวะอะกามัสศอลาห์และได้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด วะอาตัซซะกาห์และชำระซะกาตแจกจ่ายซะกาต วะลัมยัคชะอิลลัลลอฮ์และเขามิได้ยำเกรงนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น นะยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว ฟะอาซา ดังนั้น จึงหวังได้ว่าอุลาอิกะอัยยะกูนูมินัลมุฮตะดีน ชนเหล่านี้แหละ ที่จะเป็นผู้อยู่ในหมู่ผู้ที่รับคำแนะนำ ดังนั้นการเอาใจใส่การให้ความสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องของ การก่อสร้างการซ่อมแซม การทำนุบำรุง นะหรือเป็นการพัฒนา เดี๋ยวนี้มัสยิดเนี่ยมันมีองค์มีองค์ประกอบหลายอย่าง นะบางครั้งก็ต้องมีเรื่องของเครื่องอำนวยความสะดวก นะเช่นเครื่องปรับอากาศ ใช่ไหม แม้กระทั่งพัดลมในมัสยิดนะ ตู้น้ำนะรวมถึงห้องน้ำด้วยนะ มัสยิดก็ต้องมีห้องน้ำนะครับเพราะบางคน สัญจรไปสัญจรมาปรากฏว่าห้องน้ำสุเหร่าเนี่ยขอโทษนะสกปรกเหลือเกินเนี่ยมันก็ทำให้ มันก็ทำให้เป็นไง บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่มันค้านกับคำสอนของอิสลาม อิสลามสอนเรื่องความสะอาดแต่ทำไมห้องน้ำสุเหร่ากับ เหม็นกับเน่ากับไม่สะอาดเลยล่ะ เออเพราะว่าเราคิดว่าเป็นของสาธารณะใช่ไหมแต่ถ้าเป็นห้องน้ำบ้านเราเนี่ยแม่ อัลลอฮ์อาจารย์เอ้ยแทบจะเข้าไปนอนได้นี่ผมเปรียบเทียบนะจะไม่ให้ไปนอนนะ แปลว่ามันสะอาดมากๆ แต่พอเป็นของสุเหร่าเนี่ยเอาเป็นไรหรอกนะใช้รวมๆกันไม่ใช่พี่น้องก็ต้องทำให้ดีด้วย นะ เพื่อที่จะให้เกิดบรรยากาศ ในการร่วมมาทำนะมาร่วมกันในการทำอิบาดะห์เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ได้ตรัสเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะห์อันนูร อายะห์ที่สามสิบหกถึง สามสิบแปด ซูเราะห์อันนูร นะ อัลลอฮ์บอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฟีบุยูตินอะซินัลลอฮุอันตุรฟะวะยุซกะรฟีฮัสมุฮู ฟีฮัสมุฮูยุซับบิฮุละฮูฟีฮาบิลฆอดูวิวัลอาซอล นะวัลอาซอล อัลลอฮ์บอกว่า ในบรรดาบ้านฟีบุยูติบุยูตรงนี้ ไม่ใช่บ้านทั่วไปพี่น้องหมายถึงมัสยิด นะ อาดินัลลอฮุ อัลลอฮ์ทรงอนุญาตให้มีการเทิดพระเกียรติ นะอันตุรฟา เทิดพระเกียรติแล้วก็ให้มีการ ยุซกะรอฟีฮัสมูฮูมีการกล่าว นะมีการลำลึก นะ พระนามของพระองค์อยู่เสมอ ซึ่งยุซับบิฮุละฮูเพื่อที่จะแซ่ซ้องสดุดี แด่พระองค์ นะฟีฮาในนั้นก็คือในมัสยิด ในมัสยิดนั่นแหละ มีการแซ่ซ้องสดุดี ไม่ว่าจะเป็นการ ละหมาดการซิกรุลลอฮ์ การอ่านกุรอานการเรียนศาสนา บิลกอดูวิวันอัลซอดในยามเช้าและยามพบค่ำละหมาดในกระจายอยู่ทุกเวลาเลยพี่น้องตั้งแต่เช้ามืดก็คือซุโบฮ์จนกระทั่งเวลาที่พบค่ำก็คือในเวลาอิชา อ่ามีทั้งเช้า มืดเลยใช่ไหมบ่าย เย็น นะพบค่ำหัวค่ำ แล้วก็ยามมืดนะครับก็คืออิชา อายะที่สามสิบเจ็ด อัลลอฮ์บอกว่าริจาลุนลาตุลฮีฮิม ติจาเราะตุวะลาบัยอุนอันซิกริลลาฮ์ วะอิกามิศศอลาห์วะอีตาอิซซะกาฮ์ยะคอฟูนเยามันตะกัลลุบฟีฮิลกุลูบวัลอับซาร บรรดาชาย ริจาลก็คือผู้ชาย ที่ทำการค้าและการขาย พี่น้องครับเรื่องการค้าขายเนี่ย บางคนเนี่ยไปเข้าใจว่าต้องแม่ค้าเท่านั้นนะพอค้าได้พี่น้องแม่ค้าเนี่ย จริงๆแล้วถ้านางมีสามีก็คือดูแลบ้านนั่นแหละ แต่ทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่า ร้านค้าทั่วไปเนี่ยนะไม่ว่าโดยเฉพาะขายของกินตามริมถนนมั่งตามตรงโรงเรียนต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ผู้หญิงทั้งนั้นเลย นะแต่ถ้าเกิดพี่น้องไปที่ประเทศอินเดียหรือในประเทศอาหรับเนี่ยนะครับพี่น้องไปตลาดพี่น้องจะเห็นว่าพ่อค้าทั้งหมดเลยนะเป็นผู้ชาย คนที่ค้าขายนะผู้ชายแล้วขายก็ไม่จำเป็นนะว่าต้องเป็นคนที่ต้องขายแบบของอยู่หนักๆนะ บางทีก็ขายอาหารนี่แหละ ขายของจิปาถะทั่วไปนี่แหละขายผักขายผลไม้นี่แหละใคร ผู้ชายทำนะในอายะกุรอานนี้จึงบอกว่าบรรดาผู้ชายที่ค้าขาย มิได้ทำให้การ ค้าขายอันเนี้ยที่เขาทำเป็นอาชีพอยู่เนี่ยนะ ลายูบะลาบัยอุนอันซิกริลลาทำให้เขานั้นหันเหออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์เลย เออทำยังไงอ่ะ และการดำรงละหมาดด้วยไม่ได้แปลว่าค้าขายจนกระทั่ง ไม่กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์ ไม่ละมงละหมาดเลยอันนี้ขายแบบของแบบอะไรแบบลืมพระองค์แล้วลืมอัลลอฮ์แล้ว นะพอได้ตังมาครบรอบปี ก็ไม่จ่ายซะกาตอีกอันนี้ก็ไม่ใช่แปลว่าคนที่ค้าขาย นะจะต้องควบคู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยพอได้เวลาละหมาดหยุดขายปิดร้านพี่น้องแล้วก็ไปละหมาดเมื่อมีสตางค์ครบรอบปีนะครับครบนิซอบพิกัดจ่ายซะกาต ตะคอฟูนเยามันตะกอลลุบะฟีฮิลกุลูบุวัลอับซอร เพราะที่เขาเป็นแบบนี้ ที่เขาค้าขายและเขาก็ยัง เอาหัวใจของเขานั้นผูกพันกับอัลลอฮ์เนี่ยเพราะเขากลัวว่าในวันที่หัวใจและ และอะไรและสายตาของเขาเนี่ยจะเหลือกลานในวันนั้นก็คือถูกลงโทษจากอาซาบของพระองค์ นะกำไรเยอะดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ฉันเนี่ยนะปิดร้านเนี่ยเงินเต็มกระเป๋าเลย จะถามว่าไอ้เงินเต็มกระเป๋าพี่น้องตายไปแล้วเอาไปได้ไหมไม่ได้ และสุดท้ายวันที่อัลลอฮ์ นะเรียกนะวันที่อัลลอฮ์เรียกกลับไป แล้วก็ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์เนี่ย นะกลายเป็นบุคคลที่อะไร สายตาเหลือกลานหมดเลย นะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาจะได้รับการตอบแทนก็คือ การลงโทษอันแสนสาหัส พี่น้องครับอายะต่อมาใน ซูเราะห์อันนูรอายะที่สามสิบแปดบอกว่า ยะจซียะฮุมุลลอฮุอะห์ซัน ยะจซียะฮุมุลลอฮุอะห์ซะนะมา อามิลูวะยะซีดะฮุมมินฟัฎลิ วัลลอฮุยัรซุกุมันยะชา บิฆอยริฮิซาบ เพื่ออัลลอฮ์จะทรงตอบแทนให้พวกเขาอย่างดีเยี่ยม นะ อะห์ซันเนี่ยก็คือตอบแทนอย่างดีเลย ตามที่พวกเขามาอามิลู อัลลอฮ์จะตอบแทนตาม พฤติกรรมตามการกระทำที่เราทำเอาไว้ แปลว่าเราทำเยอะเราขวนขวายในการทำอิบาดะห์อิบาดะห์เยอะอัลลอฮ์ก็ตอบแทนให้อย่างเยอะพี่น้องผลบุญมากมาย นั่นมันจะเท่ากันไหมล่ะ คนที่ไม่ทำอิบาดะห์เลย นะกับคนที่ ขวนขวายในการทำอิบาดะห์แน่นอนผลในการตอบแทนก็ ต่างกันอยู่แล้ว วะยะซีดะฮุมมินฟัฎลิและพระองค์ก็ยังให้เพิ่มอีกพี่น้องนะไม่ได้แปลว่าทำหนึ่งแล้วได้หนึ่งเนาะ เพิ่มอย่างขั้นต่ำก็คือสิบ นะ เพิ่มถึงขั้นสิบนะครับบางครั้ง นะด้วยกับพระประสงค์ของอัลลอฮ์เนี่ยก็เพิ่มจนกระทั่งไม่สามารถที่จะคิดคำนวณได้เลย ถึงเจ็ดร้อยนะ อัลลอฮ์นี่จะเพิ่มให้ ที่เพิ่มให้พี่น้องมินฟัดลี อันเนื่องมาจากความโปรดปรานของพระองค์ วัลลอฮุยะรซุกุมันยะชา อุบิฆอยริฮิซาบ และพระองค์ก็ทรงประทานปัจจัยยังชีพให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ โดยปราศจากการคำนวณตรงนี้ก็คือให้อย่างมหาศาลไม่สามารถที่จะขนานับได้ พี่น้องเห็นไหมว่า มัสยิดจึงเป็นสถานที่ที่จะทำให้เรานั้นไม่หลงระเริงไปกับดุนยา แล้วก็ให้เรานั้นได้กลับมา ใคร่ครวญว่า ใครกันที่เป็นผู้ที่ให้ริสกีกับเรา นะดังนั้นเวลาที่คนที่หลง เขาก็จะบอกว่าทรัพย์ทั้งหมดที่เขาได้มานั้นเพราะฝีมือของฉันเพราะความสามารถของฉันทำไมได้ฉันป่านนี้ก็คงไม่มีเงินในบัญชีขนาดนี้คงไม่มีตังค์ให้กับลูกๆขนาดนี้ฉันเก่งทั้งนั้นเลยพี่น้องสุดท้ายแล้วเขาก็ตกสู่หลุมพรางของตัวเองทำยังไงพี่น้องให้เราห่างไกลจากสภาพแบบนี้ว่าอียาซุบิลละห์ขอดุอาให้อัลลอฮ์ทำให้เราห่างไกลโดยการที่ให้เขานั้นผูกพันกับมัสยิดนะครับต้องแบ่งเวลานะพี่น้องไม่ใช่ทำมาหากินจนกระทั่งลืมอัลลอฮ์เลยเพราะคนที่ผู้ที่ให้ริสกีก็คือพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนตัวผมเองแล้วก็พี่น้องทั้งหลายนะครับถึงการประกอบสัมมาอาชีพนะต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนนะครับเมื่อถึงเวลาละหมาดอย่าได้ ประวิงเวลาหรืออ้อยอิงนะผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้นะครับต้องรีบเร่งสู่การละหมาด นะเพื่อให้ริสกีเพื่อที่จะให้ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.